อ่ะโอเค ครั้งที่แล้วนะคะ นักเรียนก็เรียนเรื่องของการ เปรียบเทียบเศษส่วนกับจำนวนคละไปแล้ว ทีนี้วันเนี้ยจะเป็นในเรื่องของการเรียงลำดับ ถ้าเป็นปกติที่นักเรียนเคยเรียนมา เราจะเรียงลำดับแค่อ่าตัวเลขปกติอย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็คือเรียงจากน้อยไปมาก หรือ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็คือจากมากไปน้อยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นเศษส่วนเนี่ยเราจะไม่สามารถมองแล้วจับชุดตัวเลขนั้นๆมาเรียงได้เลยว่าอะไรมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันนะคะ มันจะต้องมีวิธี ดูว่า เราจะเรียงลำดับไหนก่อนลำดับไหนที่หลังนะคะ เพราะว่าโจทย์แต่ละข้อไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวครูจะพาไปดู ตัวอย่างเลย เพราะว่าอันนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ แต่ละข้อเนี่ยเวลานักเรียนทำโจทย์จริงๆ อย่างเช่นในแบบฝึกหัดจะใช้เวลาในการพิจารณาชุดตัวเลขนานพอสมควรเลยนะคะ ถ้า ถ้าเรา ไม่มีความชำนาญเนาะ
Recording in.
อ่ะ อันนี้นะคะ เปรียบเทียบเจ็ดส่วนสิบกับห้าส่วนหกอันนี้ก็คือครั้งที่แล้วที่เราทำไปเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนปกติสองตัว ถ้าเราเปรียบเทียบแค่สองตัวเนี่ยเราสามารถตอบได้เลยว่าอะไรมากกว่ากันน้อยกว่ากัน แต่ว่าถ้าเราต้องเปรียบเทียบหลายๆตัวเนี่ยอย่างโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด ตัวเลขสี่ตัวด้วยกัน เป็นเศษส่วนทั้งหมดยังไม่มีจำนวนคละเข้ามานะคะ อ่ะอันดับแรกที่เราควรจะทำนะคะ ก็คือวิธีแรกเลย วิธีการเปรียบเทียบที่ครูสอนไปคือการเอาตัวเลขมาเปรียบเทียบกับหนึ่งส่วนสอง เอาหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์นะคะ เจ็ดส่วนสิบ สามส่วนแปด ห้าส่วนหก อ่าห้าส่วนหก แล้วก็เก้าส่วนสิบสองเนี่ย นักเรียนดูในกรอบที่ครูขีดนี้ จะเห็นว่าเวลาที่เขาเปรียบเทียบออกมา ผลที่ได้เนี่ยมันมากกว่าหนึ่งส่วนสองทั้งหมดเลย มากกว่าคือเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายมันหันไปทางเดียวกันทั้งหมด ดังนั้นมันก็เลย เปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าเครื่องหมายมัน หันไปมากกว่าหมดเลย เรารู้แต่ว่าทุกตัวเนี่ยมากกว่าหนึ่งส่วนสอง แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันนะคะ อ่ะ ดูตัวแรกก่อนเจ็ดส่วนสิบ เวลาที่เราจะเอาเจ็ดส่วนสิบไปเทียบกับหนึ่งส่วนสอง ให้นักเรียนเอาตัวส่วนไปหารสองค่ะ ไปหาครึ่งหนึ่ง ซึ่งครึ่งหนึ่งของมันคืออะไร คือห้า เราก็จะได้ว่าเอาห้าส่วนสิบเนี่ยมาเทียบกับเจ็ดส่วนสิบ เราก็จะได้ว่าตัวที่เจ็ด เอาเจ็ดกับห้ามาเทียบกัน ก็จะได้ว่าเจ็ดอ่ะมันมากกว่าห้านะคะ ตรงนี้เจ็ดมากกว่าห้า เราก็เลยสรุปได้ว่าเจ็ดส่วนสิบมันมากกว่าหนึ่งส่วนสอง อันนี้เหมือนกัน ห้าส่วนหก เราต้องหาครึ่งหนึ่งของหกก็คือสามนะคะ เพราะว่าเราต้องการเอาสามส่วนหกเนี่ย มาใช้เท่ากับหนึ่งส่วนสอง สามส่วนหกมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง อ่า จำตรงนี้ได้ไหมไม่รู้นะคะสอนมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยเพราะว่าหนึ่งส่วนสองเนี่ย หนึ่งส่วนสองเป็นเศษส่วนอย่างต่ำถ้านักเรียนเอาไปคูณด้วยสองทั้งเศษและส่วนนักเรียนจะได้ สองส่วนสี่ อันนี้คือการคูณสาม ทั้งเศษและส่วนก็จะได้ออกมาเป็นสามส่วนหกถ้าเอาหนึ่งส่วนสองไปคูณสี่ทั้งเศษและส่วนนักเรียนก็จะได้สี่ส่วนแปดนะคะ ข้อนี้ สามส่วนหกมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง ถ้าเราทำสามส่วนหกให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะมันก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองนั่นแหละ หรือทำกลับกันคือเอาหนึ่งส่วนสองไปคูณด้วยสามทั้งเศษและส่วนนักเรียนก็จะได้สามส่วนหก เครื่องหมายเท่ากับหมายความว่ามันสามารถใช้แทนกันได้ทั้งสองตัวเลยนะคะแต่เราจะไม่เอาหนึ่งส่วนสองมาใช้เลยเพราะถ้าครูถามว่าห้าส่วนหกกับหนึ่งส่วนสองเนี่ย อะไรมันมากกว่ากันน้อยกว่ากันเราตอบไม่ได้นะคะเพราะว่าส่วนมันเป็นหกกับเป็นสองไม่เท่ากัน เราก็เลยใช้สามส่วนหกมาเป็นตัวช่วยตรงนี้ระหว่างห้าส่วนหกกับสามส่วนหก มันก็ทำให้เราเห็นแล้วว่าส่วนมันเท่ากันคือหกก็เลยเอาเศษมาเทียบกันห้ามันมากกว่าสามนะคะก็เลยตอบได้ว่าห้าส่วนหกเนี่ยมากกว่าหนึ่งส่วนสองด้วยนะคะเก้าส่วนสิบสองก็เหมือนกันครึ่งหนึ่งของตัวส่วนสิบสองก็คือหกนะคะ ดังนั้นหกส่วนสิบสองตรงเนี้ยก็เลยมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เราก็เลยเอาเก้าส่วนสิบสองมาเทียบกับหกส่วนสิบสองก็จะได้ว่าเก้าก็มากกว่าหก ดังนั้นก็เลยสรุปได้ว่าเก้าส่วนสิบสองก็มากกว่าหนึ่งส่วนสองด้วยหาไปกี่ตัวละ หาไปเจ็ดส่วนสิบ ห้าส่วนหก เก้าส่วนสิบสองเหลือสามส่วนแปดยังไม่ได้หานะคะเรารู้แค่ว่า สามตัวนี้ที่เราหาไปมันมีค่ามากกว่าหนึ่งส่วนสองทั้งหมด ต่อมาไปดูสามส่วนแปด สามส่วนแปดเนี่ยรู้เลยว่าน้อยกว่าหนึ่งส่วนสองเราสามารถคิดในใจได้เลยนะคะ อ่ะ ไอตัวที่เขาวงสีแดงไว้ก็คือเมื่อกี้เราหาไปแล้วว่ามันมากกว่าหนึ่งส่วนสองนะคะเนี่ย สามตัวนี้มากกว่าหนึ่งส่วนสองหมดเลย ในขณะที่สามส่วนแปดมันน้อยกว่าหนึ่งส่วนสอง ทำไมสามส่วนแปดน้อยกว่าหนึ่งส่วนสองเพราะว่า ครึ่งหนึ่งของแปดคือ สี่ค่ะ ดังนั้นสี่ส่วนแปดเนี่ยจะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง ทำไมเป็นหนึ่งส่วนสอง สี่ส่วนแปดถ้านักเรียนทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนักเรียนก็จะได้ว่าสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดก็คือเอาสี่ไปหารทั้งเศษและส่วนนะคะมันก็จะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ดังนั้นสามส่วนแปดเอามาเทียบกับสี่ส่วนแปดได้แล้วเพราะว่าตัวส่วนเท่ากันจะเห็นว่าสามเนี่ยมันน้อยกว่าสี่ดังนั้นสามส่วนแปดก็เลยน้อยกว่าหนึ่งส่วนสองด้วยนะคะ เราได้ออกมาแล้วว่าตัวที่น้อยที่สุดเนี่ยคือสามส่วนแปด เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวอื่นเจ็ดส่วนสิบ ห้าส่วนหก เก้าส่วนสิบสอง มันมากกว่าหนึ่งส่วนสองหมดเลย มีแค่สามส่วนแปดตัวเนี้ยที่มันน้อยกว่าหนึ่งส่วนสองนะคะ สามตัวที่เหลือเป็นเครื่องหมายมากกว่าหมดเลย เราก็จะได้ว่าสามส่วนแปดเป็นตัวที่น้อยที่สุด เอาโอเค เราอย่างน้อยเราตัดตัวนี้ออกไปได้แล้วหนึ่งตัว เราตัวสามส่วนแปดออกไปก่อน แล้วเราไปดูตัวที่มันมากกว่าหนึ่งส่วนสองทั้งหมดนะคะ มีสามตัวด้วยกัน อ่ะสามตัวที่เราต้องมาเปรียบเทียบกันนะคะ คือตัวที่เขา วงช่องสี่เหลี่ยมๆไว้ สี่เหลี่ยมสีแดงเห็นไหม เราจะต้องเอาสามตัวเนี่ยค่ะมาเปรียบเทียบกัน โดยที่ส่วนของเขาคือสิบ หก แล้วก็สิบสอง จากเดิมที่นักเรียนเคยเอาสองตัวมาเปรียบเทียบกัน นักเรียนจะต้องเปรียบเทียบกันเพิ่มเป็นสามตัวนะคะ ก็คือส่วนสิบส่วนหกแล้วก็ส่วนสิบสอง เอาไปหาคอรนอ ปกติเราจะหาคอรนอกันแค่กี่ตัว สองตัวถูกไหม อ่า ลองมาหาคอรนอสามตัวดูบ้าง การหาคอรนอกับหรมนะคะ เราสามารถหาได้แต่สองตัวขึ้นไป ดังนั้นถ้าหาสามตัวก็ไม่แปลกอะไรนะคะ แค่เรายังไม่เคยเจอ อ่ะ นักเรียนดูตัวเลขสิบ หก สิบสอง ถามว่ามีอะไรหารสามตัวนี้ได้บ้าง สิบหกกับสิบสองเนี่ยเป็นเลข คู่ทั้งหมดนะ ถ้านักเรียนสังเกตเห็น สิบลงท้ายด้วยศูนย์เป็นคู่
สอง
หกก็เป็นเลขคู่ เลขสองก็เป็นเลขคู่ ดังนั้น จำนวนคู่ที่น้อยที่สุดก็คือเลขสองมาหารได้ลงตัว อ่ะ
สอง
ก็จะได้เป็นสอง ห้า สิบ สอง สาม หก สอง หก สิบสอง เสร็จแล้วนักเรียนก็สังเกตบรรทัดต่อมาข้างล่างเป็นห้าเป็นสามเป็นหก ครูบอกว่าถ้าเป็นคอรนอ ไม่รู้จำได้ไหมนะ ถ้าเป็นหรมจะต้องทำได้ทั้งหมดทั้งสามตัว ถ้าสามตัวนี้ไม่มีตัวไหนมาหารได้เลยให้หยุดทำนะคะ แต่อันนี้เรากำลังหาคอรนอคอรนอหมายความว่าถ้ามีอย่างน้อยสองตัวขึ้นไปที่สามารถหารต่อไปได้ ให้นักเรียนทำต่อค่ะ เราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมีสามกับหก มันสามารถทำต่อได้โดยใช้แม่สามเอามาหารนะคะ อ่ะ เราเอาสามมาหารต่อได้ ห้า สามหารห้าไม่ได้ดึงห้าลงมาเหมือนเดิม ต่อไป สามอะไรได้สามก็สามหนึ่งสาม สามอะไรได้หกก็สามสองหก เสร็จแล้วมาดูห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสองเนี่ยสองเป็นจำนวนเฉพาะห้าเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ดังนั้นทำต่อไม่ได้แล้ว ไม่มีตัวเลขไหนมาหารตัวเลข สองตัวใดๆขึ้นไป เอาห้ากับหนึ่งก็ไม่ได้หนึ่งกับสองก็ไม่ได้ หรือห้ากับสองก็ไม่ได้ ไม่มีคู่ไหนที่สามารถทำต่อได้แล้วนะคะ ดังนั้นเราก็จบการหา ดังนั้นคอรนอคือตรงไหน คอรนอก็คือเอาหมดเลยค่ะ ด้านข้างแล้วก็ เศษจากการหารด้วย นักเรียนก็จะได้สองคูณสามเป็นหก เอาหกไปคูณห้าค่ะ หก ห้า สามสิบ สามสิบคูณหนึ่งก็ได้สามสิบ เอาสามสิบไปคูณสองก็จะได้ หกสิบนะคะ สามสิบคูณสองเนี่ยมันก็เอาสามสิบไปบวกกันสองครั้งก็จะได้มาเป็นหกสิบ ดังนั้นคอรนอของตัวส่วนทั้งสามตัวที่ครูวงไว้ตรงเนี้ย มีค่าเท่ากับหกสิบนะคะ อ่ะ ตรงนี้เขาบอกอยู่คอรนอของสิบหกและสิบสองคือหกสิบ ที่มาที่ไปจากการหาก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะ ใช้วิธีการหารสั้นในการหาคอรนอ ดังนั้น เราก็จะต้องทำตัวส่วนทุกตัวให้มีค่าเป็นหกสิบ โดยการหาตัวมาคูณ นักเรียนจะไม่สามารถใช้วิธีการคูณไขว้แบบที่เราเคยใช้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าการคูณไขว้เนี่ยครูบอกไปแล้วว่ามันใช้ได้ในกรณีที่เรากำลังหาคอรนอของจำนวนตัวเลขสองตัวเท่านั้น แต่ณที่นี้เราหาสามตัว ดังนั้นใช้วิธีคูณไขว้ ก็ไม่ได้นะคะ มันจะค่อนข้าง ลำบาก นักเรียนก็ตัวเลขไม่ยาก นักเรียนก็ดูสิบคูณอะไรได้หกสิบ นักเรียนก็เอาสิบไปคูณหก หกคูณอะไรได้หกสิบ ก็สลับกันเอาหกไปคูณสิบนะคะ ก็จะได้หกสิบเนาะ ต่อไปสิบสอง คูณอะไรได้หกสิบ นักเรียนก็ท่องสูตรคูณแม่สิบสองนะคะ ก็จะได้มาว่าต้องเอาสิบสองไปคูณห้า เอาตัวส่วนไปคูณอะไร เศษก็ต้องเป็นเลขนั้นด้วยนะคะ อย่าลืมคูณตัวเศษด้วยตัวเลขเดียวกัน เสร็จแล้วคำตอบที่ออกมา นักเรียนจะเห็นว่า ตัวส่วนเป็นหกสิบเท่ากันหมดแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเอาตัวเศษมาเทียบกันได้เลย เวลาที่เอามาเปรียบเทียบให้เรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ เพราะว่าโจทย์บอกว่าให้เรียงลำดับ จากมากไปน้อย ตัวที่น้อยที่สุดอะคือสามส่วนแปดเราได้มาแล้ว เพราะว่าสามส่วนแปดเนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่งส่วนสอง ดังนั้นสามส่วนแปดจะเป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ ทีนี้เรากำลังหาตัวสีแดงๆสามตัวเนี่ยในช่องว่าอะไรมันมากกว่ากันนะคะ อะไรมากที่สุด โดยที่ เวลาเรียงลำดับจากตรงนี้ ชุดตัวเลขที่ส่วนเป็นหกสิบทั้งหมดนะคะ เราจะได้สี่สิบสอง ห้าสิบ แล้วก็สี่สิบห้า นักเรียนจะเห็นว่าห้าสิบเนี่ยมากสุด รองลงมาก็คือสี่สิบห้า และตามด้วยสี่สิบสองนะคะ ห้าสิบส่วนด้วยหกสิบตัวนี้มาจากไหน ก็นี่ไง ห้าสิบส่วนด้วยหกสิบอยู่นี่มาจากไหนคะมาจากเศษห้าส่วนหก ดังนั้นเราก็แปลงให้กลับไปเป็นตัวโจทย์ค่ะ โจทย์คือห้าส่วนหกต่อมาสี่สิบห้าส่วนหกสิบคือตัวไหนก็กลับไปดูสี่สิบห้าส่วนด้วยหกสิบมันมาจากเก้าส่วนสิบสองนักเรียนก็แปลงกลับมาเป็นเก้าส่วนสิบสอง ตัวสุดท้ายสี่สิบสองส่วนหกสิบก็คือตัวเจ็ดส่วนสิบนั่นเองนะคะ อ่ะนักเรียนก็เอาแปลงกลับไปเป็น ตัวเลข ที่โจทย์กำหนดมาให้เพื่อที่เราจะได้เรียงลำดับได้นะคะ อ่ะทีนี้เรียงจากมากไปน้อยดังนั้นตัวที่มากสุดนะคะก็คือห้าส่วนหก รองลงมาคือเก้าส่วนสิบสอง และตัวที่เราหาจากสามตัวนี้ตัวที่น้อยสุดคือเจ็ดส่วนสิบค่ะ แล้วตัวนี้ตัวสุดท้ายที่หามาแล้วตั้งแต่รอบแรกว่ามันเป็นค่าที่น้อยที่สุดเอามันไว้หลังสุดเลยคือสามส่วนแปดเพราะว่าสามส่วนแปด มันน้อยกว่าหนึ่งส่วนสองนะคะ แต่ตรงนี้มันมากกว่าหนึ่งส่วนสองหมดเลย มากกว่าหนึ่งส่วนสอง อันนี้น้อยกว่า หนึ่งส่วนสอง อ่า เวลาเรียงออกมานักเรียนดูโจทย์ด้วยว่าเขาถามว่าจากอะไรไปอะไรอันนี้จากมากไปน้อยก็ต้องเรียงให้เขาจากมากไปน้อยนะคะ อ่ะประมาณนี้เนาะก็จะเห็นว่ามันจะยุ่งยากขึ้นมานิดนึงนะคะแต่นี้โจทย์ค่อนข้างโอเคหน่อยโจทย์ง่ายเพราะว่าให้มาเป็นเศษส่วนทั้งหมดถ้านักเรียนไปเจอกรณีที่มันเป็นทั้งเศษส่วนทั้งจำนวนคละนักเรียนจะต้อง ทำวุ่นวายกว่านี้ แต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องเรียนนั่นแหละเนาะป .หก แล้วก็ยากขึ้นไปอีกเรื่อยๆยากขึ้นไปอีกทีละระดับระดับนะคะ น้องป .ห้า ก็เรียนอยู่เหมือนกันค่ะเรื่องนี้ อ่า ลองเรียนลองมาดูโจทย์ข้อนี้บ้าง โจทย์ข้อนี้มีทั้งหมดด้วยกันห้าตัวเมื่อกี้มีสี่ตัวนะคะอันนี้เจอโจทย์ห้าตัวเข้าไปนักเรียนก็ เริ่มเริ่มเยอะเริ่มวุ่นวายแล้วอันดับแรกวิธีการทำโจทย์ก็คือต้องดูว่า ให้หาตัวที่มันมากที่สุดหรือน้อยที่สุดก่อนถ้าเป็นไปได้นะคะอันนี้ก็เรียงเหมือนเดิมคือให้เรียงจากมากไปน้อย ทีนี้เรามองเนี่ยเรามองด้วยตาเปล่าอ่ะเรามองไม่ออกหรอกว่าอะไรมันมากที่สุดนะคะเพราะว่าอะไรมีจำนวนคละอยู่สองตัว มีเศษส่วนอยู่สามตัวดังนั้นเวลาที่มองที่ง่ายที่สุด ตอนที่ครูสอนเปรียบเทียบจำนวนคละครูบอกว่า จำนวนคละกับเศษส่วนเนี่ยให้แปลงเศษส่วนไปเป็นจำนวนคละซะแล้วมันจะดูง่ายนะคะ อ่ะ ดังนั้นแปลงให้มันเป็น จำนวนคละให้หมดเลย สามสิบเก้าส่วนเจ็ดนักเรียนก็ท่องแม่เจ็ดค่ะ สามสิบเก้าส่วนเจ็ด เจ็ดอะไรได้ไม่เกินสามเก้าก็จะได้เป็น
เจ็ดห้า
เจ็ด อ่าเจ็ดห้าสามสิบห้าขาดเศษเท่าไหร่คะ
เศษสี่ค่ะ
อ่าเศษสี่นักเรียนก็จะได้ว่าสามเก้าส่วนเจ็ดเนี่ยกลายเป็นห้าเศษสี่ส่วนเจ็ดละ ต่อไปเจ็ดส่วนสามเขียนส่วนสามเอาไว้ สามอะไรได้ไม่เกินเจ็ด
สามสองหกค่ะ
สามสองหกทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ด อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ห้า อ่า ตัวนี้
ห้าสามสิบห้า
ห้าสามสิบห้าหมายความว่าไง หารลงตัวนะคะ อ่าห้าหนึ่งห้า ห้าสามสิบห้านักเรียนจะได้สามส่วนหนึ่งพอดีเลย สามส่วนหนึ่งคืออะไร
ก็จะเท่า ก็จะได้เท่ากับสาม เฉย
เอ๊ะโจทย์
เฉย
โจทย์แป๊บนึงนะ อ่ะสามส่วนหนึ่งมันก็มีค่าเป็นสามใช่ไหมคะเอาสามไปหารด้วยหนึ่งก็จะได้สามปกติ อ่ะถ้านักเรียนดูจากการแปลงตรงนี้แล้วนักเรียนก็จะได้ว่าตัวเลขข้างหน้าเนี่ยเป็นสองบวกด้วยสามส่วนสิบ สี่เอ่อสองบวกด้วยหนึ่งส่วนสี่ดังนั้นนักเรียนสามารถหาได้แล้วว่าตัวที่มากที่สุดคือตัวที่เป็นเลขอะไรคะ เลขอะไรมากสุด ตรงนี้นักเรียน
สามสิบเก้าส่วน
อ่านักเรียนก็จะได้ว่าเลขห้าที่เป็นจำนวนคละมีค่ามากสุดดังนั้นสามเศษ สามสิบเก้าส่วนเจ็ดมีค่ามากที่สุดรองลงมาตัวเลขข้างหน้าเป็นเลขสามนะคะแสดงว่าตัวนี้มีค่ามากรองลงมาจากสามสิบเก้าส่วนเจ็ด อ่ะตัวที่เหลือเป็นเลขสองนำข้างหน้าเหมือนกันนะคะมีสามตัวที่มีเลขสองนำดังนั้นเราต้องไปเอาสามตัวที่เหลือเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน เราก็ตัดออกไปได้แล้วสองตัวเหลืออีกสามตัวมาเรียงว่าอะไรมันมากมันน้อยกว่ากันนะคะ มาดูวิธีทำอันนี้คือคิดเบื้องต้นคร่าวๆนะคะ อ่าเหมือนที่เราทำไปเมื่อกี้เลยคือเขาจะเอาตัวที่เขาเป็นเศษส่วน แปลงให้เป็นจำนวนคละก็จะได้ออกมาตามนี้อ่ะครูว่าแล้วเมื่อกี้มันเป็นสิบห้าส่วนห้าแต่เนี้ยโจทย์มันเป็นสิบสองส่วนห้าแสดงว่าสิบห้าส่วนห้าโจทย์ผิดนะคะครูว่าอยู่มันไม่น่าจะเป็นจำนวนเต็มอ่ะเปลี่ยนใหม่เป็นสิบสองส่วนห้าถ้าสิบสองส่วนห้านะคะจะเปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้ออกมาเป็น สองเศษสองส่วนห้าตัวนี้นะคะ ทีนี้ เราได้แล้วว่าตัวเนี้ยมากที่สุดคือห้าเศษสี่ส่วนเจ็ดหรือสามสิบเก้าส่วนเจ็ดมีค่ามากที่สุด เวลาเรียงลำดับเราจะต้องเขียนตัวนี้เป็นตัวแรกค่ะเพราะว่าตัวนี้มากที่สุดเลย เสร็จแล้วตัวที่เหลืออะความยากมาแล้วเพราะอะไรคะ นักเรียนดูตรงนี้ เราแปลงจากโจทย์นะคะ จากโจทย์ที่มีจำนวนคละแล้วก็เศษส่วนปนกันให้กลายเป็นจำนวนคละทั้งหมด เราก็จะเห็นว่าชัดเจนว่าตัวเนี้ยมีค่ามากที่สุดคือห้า ตัวที่เหลือเป็นสองหมดเลย สองเท่ากัน ดังนั้นนักเรียนจะต้องเอาเศษส่วนมาเปรียบเทียบกันทั้งหมดสี่ตัวก็คืออะไร คือสามส่วนสิบ หนึ่งส่วนสาม สองส่วนห้า แล้วก็หนึ่งส่วนสี่ เมื่อกี้เราเปรียบเทียบแค่สามตัวนะคะ แต่ครั้งนี้จะเป็นสี่ตัว อืม ต่อมาเขาก็บอกว่า อ่า เราได้แล้วว่าห้า ห้าเศษสี่ส่วนเจ็ดมากที่สุดนะคะ แล้วไอเศษส่วนตัวที่เหลือเนี่ย เราจะได้ไอจำนวนค่าที่เหลือเราจะได้ว่าสองมันเท่ากันหมดเลย เราก็เลยเอาต้องเอาเศษส่วนแท้ข้างหลังมันนะคะ เศษส่วนแท้ที่อยู่ข้างหลังของจำนวนค่าเนี่ยไปเปรียบเทียบกัน มีสามส่วนสิบ หนึ่งส่วนสาม สองส่วนห้า แล้วก็หนึ่งส่วนสี่ เนี่ย ดึงตัวเศษส่วนข้างหลังมาเปรียบเทียบกันให้หมดเลย ถ้ามองด้วยตาเปล่าเราจะรู้เลยว่าแต่ละตัวเนี่ยมีค่าน้อยกว่าหนึ่งส่วนสองทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีตัวไหนมากกว่าหนึ่งส่วนสองเลย เพราะอะไร เพราะนี้ ครึ่งหนึ่งของสิบก็คือห้าส่วนสิบ นักเรียนก็จะได้ว่าสามมันน้อยกว่าห้า อันนี้ครึ่งหนึ่งของสามก็คือหนึ่งจุดห้า นักเรียนก็จะได้ว่าหนึ่งมันก็น้อยกว่าหนึ่งจุดห้า ต่อมาสองส่วนห้า ครึ่งหนึ่งของห้าก็คือสองจุดห้า นักเรียนก็จะได้ว่าสอง มันน้อยกว่า สองจุดห้า ต่อมาครึ่งหนึ่งของสี่ก็คือสองนะคะ นักเรียนก็จะได้ว่าหนึ่งน้อยกว่าสอง ดังนั้นทุกตัวเนี่ย ถ้าเอาไปเทียบกับหนึ่งส่วนสองจะได้ว่า มันน้อยกว่าหนึ่งส่วนสองทุกตัวเลยนะคะ ดังนั้นเราจะต้องใช้วิธีการ เปรียบเทียบเศษส่วนโดยทำคอรนอ ของตัวส่วนให้มันเท่ากัน คอรนอสี่ตัวยังไม่เคยหา เมื่อกี้หาสามตัวไปแล้ว ลองมาหาสี่ตัว อ่ะ ทำตัวส่วนให้เท่ากัน ตัวส่วนมีอะไรบ้าง สี่ตัวนี้นะคะ ก็จะมีตัวส่วนเป็น สิบ สาม ห้า แล้วก็สี่ เอาไปตั้งหาร ตรงนี้เขาแอบคิดมาให้เราแล้วนะคะ เราเรียนดู สิบ สาม ห้า แล้วก็สี่ ทำไมเขาใช้ใช้ไม่ห้า เพราะว่าตรงนี้เขามองเลขสิบ แล้วเขาก็มองเลขห้า สามารถหารด้วยห้าได้ เขาก็เลยใช้ห้านะคะ ห้า สอง สิบ สามหารไม่ได้ดึงลงมา ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า อะไรได้สี่ ไม่มีดึงสี่ลงมา เสร็จแล้วเขามาดูชุดที่สอง มีสอง สาม หนึ่ง สี่ เขาก็สังเกตได้ว่ามีสอง มีสี่ ทำต่อได้นะคะ โดยใช้แม่สอง ก็จะได้ออกมาเป็นสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สองหารสามไม่ได้ดึงลงมา สองหารหนึ่งไม่ได้ดึงหนึ่งลงมา แล้วมาจบบรรทัดสุดท้ายมีหนึ่งมีสามมีหนึ่งมีสอง สองกับสามเป็นจำนวนเฉพาะ ทำต่อไม่ได้แล้วนะคะ เจอจำนวนเฉพาะไม่มีสองตัวคู่ไหนเลยที่สามารถหารต่อได้ เราก็จะหยุดทำ หยุดทำเสร็จแล้วก็เอาตรงนี้ทั้งหมดตัว L มาคูณกัน ก็จะได้เป็นห้าคูณสองเป็นสิบ สิบ หนึ่ง สิบ สิบ สาม สามสิบ สามสิบคูณอีกหนึ่งก็ได้สามสิบ สามสิบคูณอีกสองก็กลายเป็นหกสิบ แต่ถ้าเราทำเองเราได้อะไร สิบ สาม คอรนอสามารถคิดได้หลายวิธีมากนะคะ เราจะใช้เลขไหนก่อนก็ได้แล้วแต่เราเลย อ่ะ อย่างอันนี้ ถ้าไม่คิดการไกลหรือไม่คิดเยอะ ใช้สองก่อนก็ได้ค่ะ สองอะไรได้สิบ ก็สองห้าสิบ ครูใช้สองเพราะครูเห็นแล้วว่ามันลงท้ายด้วยเลขคู่สองตัวนะคะ มีสิบกับมีสี่ สองอะไรได้สามไม่มี ดึงสามลงมา ดึงห้าลงมา เพราะว่าเอาสองไปหาเลขคี่ไม่ได้นะคะ ดึงมันลงมาปกติเลย ต่อไปสองสองสี่ อ่ะ เสร็จแล้วครูก็มองบรรทัดล่าง มันทำต่อได้เพราะว่ามันมีเลขห้าสองตัว ดังนั้นแม่ห้าหารได้ค่ะ ห้าหนึ่งห้า ห้าสามไม่ได้ ดึงสามลงมา ห้าหนึ่งห้า ห้าอะไรได้สองก็ไม่ได้ ก็ดึงสองลงมา แล้วก็หยุดทำ นักเรียนจะได้ชุดคำตอบที่เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือ หกสิบ เมื่อนักเรียนจับมาคูณกันทั้งหมด ดังนั้นบอกแล้วว่าเราจะใช้ตัวไหนก็ได้ขอแค่มีสองตัวขึ้นไปที่สามารถหารด้วยสูตรคูณตัวเดียวแม่เดียวกันได้นะคะ อ่ะ เอาออกก่อน ดังนั้นคอรนอคือหกสิบ นักเรียนจะต้องทำตัวส่วนทุกตัวให้มีค่าเป็นหกสิบให้ได้ อันนี้ก็ต้องเอาไปคูณด้วยหกทั้งเศษและส่วน สามก็จะต้องเอาคูณกับยี่สิบ เพราะว่าอะไร สามคูณสองได้หก ใส่ศูนย์หนึ่งตัวเข้าไปก็จะกลายเป็นหกสิบ อ่ะ ต่อมาส่วนเป็นห้า ห้าอะไรได้หกสิบ นักเรียนก็จะต้องเอาห้าไปคูณกับสิบสองนะคะ ก็จะได้หกสิบ ตรงนี้เอาห้าไปคูณกับสิบสองจะได้หกสิบ สี่คูณอะไรได้หกสิบนะคะ ถ้าเอาสี่ไปคูณกับสิบห้าก็ได้ หกสิบ เวลาที่นักเรียนไม่รู้จริงๆอะว่าเอาสี่ไปคูณอะไรได้หกสิบ ให้นักเรียนเอาหกสิบไปหารด้วยสี่ สี่คูณอะไรได้หกสิบ บางคนไม่รู้ นักเรียนต้องเอาหกสิบไปหารสี่ค่ะ แล้วนักเรียนก็จะได้คำตอบออกมาเป็นข้างบนก็คือสิบห้า เพราะว่ามันจะกลับกัน ถ้านักเรียนเอาสิบห้าลงมาคูณด้วยสี่ นักเรียนก็จะได้หกสิบ ดังนั้นสี่คูณสิบห้า ได้เป็นหกสิบ ตัวส่วนเป็นหกสิบเท่ากันหมดแล้วทำยังไง เอาเศษมาเปรียบเทียบกันค่ะ สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสี่ สิบห้า เวลาเรียงจากมากไปน้อยก็จะได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบ สิบแปด แล้วก็สิบห้า อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็คืน เราก็คืนค่าของเศษส่วนของมัน ยี่สิบสี่ส่วนหกสิบ คืออะไร คือสองส่วนห้า นักเรียนก็คืนค่าให้มันกลายเป็นเศษส่วนซะ นะคะ คืน คืนร่างมัน จากสิ่งที่โจทย์ถาม เสร็จแล้วก็เอาจำนวนคละใส่ เอาเลขสองใส่เข้าให้มันทุกตัวเลย เพราะว่าตอนเราเอามาเปรียบเทียบมันเป็นเลขสองเหมือนกันหมดใช่ไหมคะ เราก็แปลงให้มันอยู่ในรูปของจำนวนคละซะ เสร็จแล้วแปลงจำนวนคละบางตัวให้กลับไปเป็นเศษส่วนจากเริ่มต้น เศษส่วนจากเริ่มต้นจากโจทย์นะคะ อ่ะ สองเศษสองส่วนห้ามาจากอะไร มาจากสิบสองส่วนห้า สองเศษหนึ่งส่วนสามมาจากเจ็ดส่วนสามนะคะ สองเศษสามส่วนสิบตัวนี้ก็มาจากตัวเดิม สองเศษสามส่วนสิบจากโจทย์ คือนี่ตัวแรก สองเศษสามส่วนสิบก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร สองเศษหนึ่งส่วนสี่ก็มาจากตัวสุดท้ายจากโจทย์ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ มีแค่สองตัวนี้ ที่เขาแปลงหน้าตาไปอ่ะไม่ใช่ แปลงกลับไปเป็นเศษส่วนดั้งเดิมของโจทย์ อ่ะพอ